สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ขยายพันธุ์ พลับพลึงใบด่างนะครับเพื่อนๆครับนี่ผมแยกหนอมาแล้วครับนี่ครับเพื่อน มีรากมันก็มีนี่เดี๋ยวใบครับนี่ใบด่างนะครับเพื่อน นี่ครับสวยงามครับนี่จะเป็นต้นพลับพลึงใบด่างนะครับ ผมแยกหนอออกมาครับ นะครับอันนี้ออกรากครับนี่ใบครับใบด่าง ผมได้แยกหนอเข้ามาห้าหนอนะครับ เพื่อจะเอาไว้ปลูกประดับบ้านแล้วก็เป็นแม่พันธุ์ขยายเพาะพันธุ์ต่อไปกันวันนี้ครับ มีอยู่ห้าหนอนะหนอเล็กก็มีครับวันนี้ นี่ครับมีหนอไม่ได้ในหัวมันเป็นแบบนี้นะครับ มีรากพร้อมครับนี่คือ นะครับต้นพลับพลึงใบด่างเดี๋ยวผมจะขยายพันธุ์นะครับ นี่อันนี้หนอเล็กครับสวยงามครับนี่หนอเล็ก โอเคครับ ไม่ยากครับเพื่อนนี่ครับ เพื่อนก็ใส่ลงไปในกระถางที่มีดินเลยครับ เตรียมไว้นะครับ แล้วก็อยู่ข้างในครับแล้วก็กลบดินนะเพื่อน นะครับ นี่คือใบด่างนะครับเพื่อนนี่ นี่ครับสวยงามครับ ดินแน่นครับเพื่อน เวลาปลูกเพื่อนเอารากเขาเข้าข้างในนะครับ นี่ครับแล้วก็วางลงไป แค่นี้เองครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับรากผมก็จะ แล้วก็ใส่เข้าไปในกระถางครับ เพื่อนเป็นนี่ครับ อันนี้เป็นพลับพลึงใบด่างนะครับผมจะ ทำเป็นแม่พันธุ์ครับ เพื่อให้เขาแตก ต้นอ่อนออกมาแล้วก็เอาไปขยายต่อนะอันนี้ก็เป็นหน่อของเขานะครับที่แตกออกมาจากต้นใหญ่นะครับ ผม ก็แยกออกมาจากต้นใหญ่นะครับมีห้าหน่อนะครับเพื่อน ผมก็เอามาปลูก ในกระถางครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม้ด่างกำลังเป็นที่นิยมนะครับเพื่อน เพราะเป็นไม้มงคลครับเชื่อว่า ไม้ด่างเนี่ยเป็นไม้มงคลนะครับช่วยให้ผู้ปลูกเนี่ยมีโชคมีลาภนะครับ นะครับเราก็ต้องขยายพันธุ์ให้เขาได้เยอะๆครับ อีกอย่างเขาเป็นไม้ที่สวยใบเขาสวยครับ โอเคครับเรียบร้อยนี่ครับ เพื่อนดูครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับผมปลูก ในกระถางเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อจะทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ เป็นแม่พันธุ์ไว้ ขยายพันธุ์ปลูกต่อไปนะครับให้สวยๆนะครับนี่ครับ นี่มีทั้งหมดห้าหน่อครับ พอปลูกลงดินเสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับเพื่อน ครับรดน้ำให้เขาครับ รดน้ำวันละรอบก็พอแล้วครับ ให้รากเขาเดินนะครับเพื่อน แล้วค่อยใส่ปุ๋ยทีหลังครับ นี่ครับเรียบร้อยครับอันนี้คือ การขยายพันธุ์พลับพลึงใบด่างนะครับไม้มงคลไม้ด่าง สวยงามครับเพื่อนๆน่าหามาปลูกนะครับใคร นะครับ อยากมีโชคมีลาภก็หาไม้ด่างมาปลูกที่บ้านนะครับ